เปลี่ยนใบเสร็จค่าเช่าเป็นโฉนดที่ดิน ใครที่กำลังเช่าบ้านอยู่ เดือนละ สี่ห้าพัน แทนที่จะจ่ายทิ้งเปล่าๆ ลองเปลี่ยนจากใบเสร็จค่าเช่า มาเป็นโฉนดที่ดินกันค่ะ หลังนี้เลยเอื้ออาทรวารินชำราบ ต่อเติมรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบอยู่ได้ทันที มีทั้งเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โซฟา ชุดโต๊ะทานข้าว ครบจบที่เดียว ใกล้โรงพยาบาลวาริน ใกล้เทศบาลคำน้ำแซบ เดินทางเข้าเมืองอุบลแค่ไม่กี่นาที ใกล้โกลบอลเฮาส์ แมคโคร บิ๊กซี ปั๊มน้ำมัน เซเว่น และน้ำไม่ท่วม ผ่อนสบายๆ ในราคาเบาๆ ตกวันละร้อยกว่าบาท และหลังนี้พิเศษ ทำเลดีมาก ด้านหน้าติดกับสวนสาธารณะ มีห้องครัวและเคาน์เตอร์พร้อมสำหรับทำอาหาร บ้านสวยครบ พร้อมอยู่ขนาดนี้จะมัวเช่าอยู่ทำไม สำหรับใครที่สนใจอยากเปลี่ยนจากเช่ามาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สามารถทักเมย์ไหนมาได้เลย หรือสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เก้า ห้า บ้านสวย ราคาล้านต้นๆ เรทผ่อนสบายๆ ดูแลสินเชื่อให้ฟรี สนใจเป็นเจ้าของสะกิดเมไหนมาเลยจ้า